เอาทักทายทุกคนก่อนค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
เอาวันนี้มาร่วมงานกับทาง B2S เป็นไงบ้างคะมีแบบกิจกรรมศิลปะอีกแล้ว
ใช่ B2S นะครับผมครบรอบ 25 ปีครับผมก็เป็นกิจกรรมศิลปะที่ปั้นดินน้ำมันไม่ได้ปั้นดินนานมากนะครับผมก็รู้สึกปั้นเป็นตัวอยู่ครับผมปั้นสวยอยู่ สวยอยู่
ได้อยู่ครับแต่
ได้อยู่
มันไม่ใช่ดินน้ำมันมันเป็นดิ
มันเป็น
นเบาเขาบอกว่าเป็นดินเบาครับ
ดินเบาเออแต่มันคล้ายดินน้ำมัน
ละมั้ง
คล้ายๆ
แต่เนี้ยมันจะ
<laughs> ใช่
กันคล้ายๆกัน
เหนียวกว่าดินเบา
คล้ายๆกันครับสนุกดีครับ
คล้ายๆกัน แต่วันนี้รู้สึกว่าเราอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เออโดนเส้นอะไร
พิเศษ
เออยังไง
หนู
หนูก็
ซิ
ทำหน้า
ไม่รู้แค่ทำหน้า
แต่เข้าใจเคยเหมือนเคยอยู่กับหนูแล้วโดนเส้นทีแบบมันเครื่องมันติดอ่ะมันจะขำยาวมากจนเจ็บซี่โครง
ขำ แล้วขำทรมานมาก
จนน้ำตาไหล
ขำไม่ไหวแล้ววันนี้
ก็เรียกว่าสนุกสนาน
ผอมแล้ววันนี้
สนุกสนานครับ
อืม
อ่าฮะอวยพร B2S หน่อยนะคะ25 ปีแล้ว
ครับก็อวยพร BTS ครบรอบ 25 ปีแล้วนะครับก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองแบบนี้ไปอีก ยาวนานเลยแล้วก็ขอให้ คอย อยู่เติมสีสันให้ชีวิต คอยอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความสนุกสนานเป็น
Passion
passion ให้กับคนไทยไปอีกนานๆเลยครับ
อ่า ใช่ก็ B2S อยู่กับเรามานานแล้วเนาะนานมากๆก็อยากให้อยู่กันไปยาวๆนะครับเพราะว่า B2S เขามี ครบจบแบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น นิยายหนังสือคำคมหรือว่าหนังสือเรียนนะฮะผมแล้วก็พวกเครื่องเขียนต่างๆนะฮะครบสูตรมีของเด็กด้วยมีแบบว่าทอยด้วยนะครับผมก็สามารถไปนั่งอ่านหนังสือได้นะครับผมแล้วก็บรรยากาศมันดีด้วยเรารู้สึกว่าบรรยากาศใน B2S มันมีความแบบ cozy cozy อบอุ่นแบบว่าแบบเป็นกันเองมันอยู่บ้านนะครับผมก็เข้าไปอุดหนุนได้ครับ
อืม
พี่ B2S อายุมากกว่าหนูด้วยนี่ใช่ไหมหนู24
ใช่โอ้คิดไปคิดมาใช่ครับ <chuckles> ผมปีนี้24
เพิ่ง24
25
หนูเพิ่ง24
เพิ่ง 24ม
อ๋อ
ปีหน้านู่น
า
แล้วหนูทำหน้าวีนทำไมอ่ะ
25 หนูไม่ได้วีน
อ๋อหนูไม่ได้วีนโอเค
เพิ่งจะ24ไป
24
แล้ววันนี้มีแบบของขวัญที่เฮียให้ใส่มาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไหมนะ
อ๋อไม่อ๋อไม่ได้ใส่ครับ
เก็บไว้
เก็บไว้
แต่ว่ามี
เอาไปขายแล้ว
ใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อวานหนูใส่ปะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ซูมดู
มีแฟนๆได้เห็นกันบ้างหรือยังคะหรือว่ายังเก็บไว้
เห็นแล้วครับใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
ให้ไปเดาเอาเอง
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
ไม่จะถามพี่ซีแต่พี่ซีก็คือทำหน้าหันมาเหมือนจะให้ถาม
<laughs> อยากตอบ
เห็นมีรูปไปทานข้าวกับครอบครัว
อ๋อ อ่าใช่ใช่
จะถามพี่ซีว่าไปในฐานะอะไรเอ่ย <laughs>
จริงๆ <laughs> ถามว่าไปหานะอะไรไปหานะอะไรก็รู้จักกันมานานขนาดนะเป็นคนในครอบครัวมั้ง แหละครับผมก็ ตอนนั้นคือ
อีก <chuckles> เปล่ามีมั้งแล้วมีแหละด้วย
ฮะ
<chuckles>
ก็ถ่อมตัวไว้ไงถ่อมตัวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆหนูทักมาครับผมหนูทักมาบอกว่าปามาชวนแบบไปกินร้านนี้ เออนี่ก็บอกว่าเออก็มีคิวว่างอยู่เราก็บอกว่าเอาวันนี้ไหมแล้วก็หนูลองไปนัดเวลาจากทางบ้านหนู ใช่ตอนแรกเข้าใจว่ามีปามาแล้วก็เจ้าของร้านก็เอาพี่ติกับแฟนพี่ติมาด้วย อร่อยดีครับอร่อยอร่อยมาก
เป็นยังไงคะถือว่าเป็น
โปรตีนเน้น
มื้อพิเศษของครอบครัวที่เรามีแบบไปเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้จริงๆก็พิเศษนะฮะพิเศษมากๆสำหรับผมเรารู้สึกว่า เหมือน ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่ากินข้าวกับญาติพี่น้องหนูไม่มีเลยดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำแล้วก็ได้
อ่ะ
อืม
หนูก็น่าจะรู้ว่าเฮียเป็นคน พูดเก่งอ่ะ พูดเก่งคุยกับป้าคุยกับม้าถามคุยกับ น้าเขาอะไรเงี้ยคุยกับพี่ตีจนถามพี่ตีพูดมา ทำเสื้อผ้าทำแนะนำได้อยากให้พูดมาหน่อยอยากตอบอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไปทำคะแนนอะไรใช่ไหมคะไม่ได้ไปทำคะแนนอะไรกับครอบครัว
คะแนน คะแนนคืออะไรนะครับ ไม่เข้าใจคะแนนคะแนนคืออะไร
ทำค่ะอ่ะเอ้ย
<laughs> หมายถึงว่าก็แบบว่าไปเอาใจป๊ามาไม่
คะแนน
ทำคะแนนอ่ะเฮีย
ได้เป็นแบบเป็นลูกรักอะไรอย่างนี้
ไม่รู้จริงหรือว่าแกล้งไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้
แกล้งไม่รู้ครับอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำคะแนนแต่ผมคิดว่าปาม้าหนูอะรักเฮียมากกว่า
มากกว่าใคร
เฮียเอ้ยมากกว่าหนูไง
หรือเปล่า
งอนงอนปามาแล้ว
ไม่ได้งอน <chuckles>
งอนปามา หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
แต่ก็ถือว่าคุณจะได้แบบไปแบบเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็แบบ happy
happy ครับเพราะว่า ร้านเป็นร้านสเต็ก
อ่า
กินเนื้อเน้นๆแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มคุมอาหารแล้วไงแล้วแบบว่าอยากได้โปรตีนเน้นๆหนูก็สั่งมายับ
แสดงว่าต้องมีครั้งที่สองถ้า
อืม
happy ขนาดนี้
ได้ชวนได้ครับก็บอกปามาไปแล้วครับว่าชวนได้
เขาเป็นเจ้ามือด้วยครับ
อ้า
เรียกว่าเจ้ามือเหรอ
วสายเปย์
เจ้ามือเหมือนเฮียเล่น
ไม่ใช่ <chuckles> เป็นเลี้ยงด้วย
แต่เขาไม่ให้เรียงนะเขาบอกว่า
เลี้ยง เลี้ยงทั้งหมดเลย
ไม่ต้องจ่ายเขาเป็นเจ้ามือเองเจ้าของร้านชื่อพี่จอร์ด ครับผมพี่จอร์ดก็บอกว่าไม่ต้องจ่าย
ใช่
แล้วสุดท้ายก็อยากโอนเขาบอกได้ได้ครึ่งนึงแต่เราโอนไปเต็มแล้ววันรุ่งขึ้นเขาเพิ่งมาเห็นว่าโอนเต็มอะไรเงี้ย อุดหนุนเราเข้าใจไงเวลาทำร้านอาหารหรือทำอะไรเสื้อผ้าใครก็อยากอุดหนุนอืม
อ่าฮะ
อืม
นึกยังไงถึงได้แบบว่าโทรไปชวน ว่าแบบครอบครัว
เออนึกไงอยากรู้เหมือนกันแต่ไม่ได้ถามเหมือนกันเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
จริงป้ามาชวนครับไม่ใช่ผม <chuckles>
อ๋อ แล้วเขาหลังปามาชวนหนูไม่ต้องมาเนาะ เอาเงี้ยไปกับปามา
เอาหนูก็ไปด้วยสิเอ้ยแต่จริงๆแล้วป้ามาเป็นคนชู
ก็เดี๋ยวจะได้เผาหนูไง
ก็ได้ก็อืม
ผมอยู่แบบร่วมโต๊ะครอบครัวเขาอะผมเป็นลูกเขาเพราะผมพูดมากกว่า
เอาจริงๆคือ
เป็นลูกเฉยๆใช่ไหมเป็นลูกเฉย
อะไรฮะลูกปลาม้า
อ่า
คือจะบอกว่า เฮียไปเจอป๊าม้าแค่ มื้อเดียวแต่คุยกับป๊าม้าเยอะกว่าผมที่เป็นลูก ไปอีกประเหมือน คุยเหมือนป๊าม้ากับผมคุยกันเดือนหนึ่ง
เออ
คือเจอกันครั้งเดียวอะเหมือนคุยหนูคุยกับป๊าม้าเดือนหนึ่งเลย
ก็หนูเป็นคนพูดน้อยหรือเปล่า
ก็ใช่
จะบอกว่าเฮียเป็นคนพูดมาก
ใช่เฮียพูดเยอะมากเลย
จริงเขาก็ไปสร้างสีสันในครอบครัวได้เป็นแบบว่าเป็นที่รักของป๊ามาแล้วนะ
รักไหมก็ต้องไปถามเองครับ ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ป๊าม้าคิดยังไง
แล้วบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนั้น
วันนั้นก็ดีครับเอ่ม
หนูกินไปเยอะอยู่อ่ะ
ก็กินน่ะ
กิน
ผมก็ตั้งหน้า
เยอะจัด
อ๋อ
ตั้งตากินเลย
แต่ที่เราไม่พูดก็เพราะเรื่องนี้
ไม่พูดครับ
ไม่หนูต้องบอกว่าวันนั้นหนูตื่นกี่โมง
อ๋อวันนั้นตื่น5 โมงเย็นครับ วันนั้นนอนตี 4ตื่น5 โมงเย็น
อ่า
เขาไม่เคยตื่น5 โมงเย็นเลยอ่ะอยากตื่นเขาก็เลยหิวไงก็เลยจัดหนักมื้อนั้นไปเลย
<laughs> นอนฉ่ำมากแล้ววันนั้นยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยไปจัดเต็มเลยครับอยู่กันครบเลยทุกคน
ใช่
แล้วพอแบบว่าพอกินกันเสร็จแล้วปุ๊บแยกย้ายกับพี่ซีแล้วเป็นไงบ้างป๊ามา ชมไหมแบบคุยเก่งสร้างความสนุกขนาดนี้
เอางี้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้หนูไม่ต้องเล่าก็ได้
ฮะ
เผื่อปามาพูดอะไรที่แบบ
ปามาเจอเฮียบ่อยแล้ว
เอาแค่ที่พูดได้เอาแค่พูด
ไม่น่าพูดเรา
ปามาเจอเฮียบ่อยแล้วก็ปกตินะไม่มีอะไรครับชินชินแล้วชินกันแล้ว
อ่าแต่คิดว่าต้องมีมื้อต่อไป
เดี๋ยวก็คงมีแหละครับ แต่ถ้ามีก็เฮียก็ต้องเลี้ยงเหมือนเดิม
ฮะ
อ้าว
ไม่ใช่ปัญหา
อุ้ย ป่ามาก
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะชวนเลยอ่ะมื้อต่อไปต้องมาแล้ว
ไม่ใช่ปัญหา
<laughs>
หนูก็รู้ว่าเฮียมีตังค์
เออ
รวยครับเขารวยจะตาย
แล้วหนูก็มีตังค์มากกว่าอ๋อไม่รวยแล้วฮะตอนนี้ผมไม่รวยแล้ว
<laughs> แต่เฮียเขารอซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอยู่อยู่ไง
หึ
รออยู่
นี่บ้านหนูใกล้เสร็จแล้วนะ
ผมคุยกับป้ามาทุกภาคส่วนของบ้านหนูละ
นี่
ว่าลงทุนเท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้วัสดุประมาณไหน
ก็เป็นที่ปรึกษาด้วย
แล้วป้าบอกว่า บอก จำไม่ได้บอกลุงจอร์จมั้งหรือบอกใคร ให้ไปอยู่บ้านแมว สรุปผมอยู่บ้านแมวจริงป้าพูด
มีห้องแมวอยู
ไม่ทำเผื่อ
ห้อง่แมวใหญ่ไหมกี่ตารางเมตร
ใหญ่อยู่เป็นห้องแบบว่ามีเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแต่ว่าไม่มีคนอยู่ทำเป็นห้องแมวก็เป็นห้องใหญ่ห้องน้ำด้วย
แมวเข้าห้องน้ำอ๋อหมายถึงว่าเป็นห้อง
มีห้องน้ำมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำแมว
อ๋อหมายถึงว่าห้องว่างก็เอาไปห้องแมว
ใหญ่เลย ใช่ทำเป็นห้องแมว
มีจุลายอยู่แมวเดียวหรือว่างอกมีงอกแมวแล้ว
มีตัวพอตัวเดียวพอแล้วครับเลี้ยงไม่ไหวแล้วผมไม่ได้
เดี๋ยวหนูก็งอกมาสุรายเหงา
หนูไม่ได้เลี้ยงหรอกคนเลี้ยงคือปลามานู่นครับตัวเดียวก็พอแล้วครับ
ป้า
แต่ทำห้องรอไว้แล้วแล้วถ้าเฮียไปก็
ทำห้อง นอนในนั้นแหละครับให้เป็นนอนกับจุลายจุลายแต่จุลายเล่นกับเฮียบ่อย
เราเดี๋ยวไปวันขึ้นบ้านใหม่หนู
เล่นกับเฮียเยอะกว่าผมอีก ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
แมวไม่รัก
<laughs>
เออ
ไม่เกลียด
<laughs>
ขอแอบถามไปถึงข้ามฟ้าเนอะ EP สุดท้ายยังไงบ้างโอ้โหซีนแต่ละซีนนี่คือเป็นที่พูดถึงม
อืมอืม
พี่ซีอยากพูดถึงซีนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พูดถึงซีนอะไรเป็นพิเศษไหม ก็ทั้งชีวิตผมถ่ายซีรีส์มาไม่เคยถ่ายซีนสุดท้ายเป็นซีน NC อะฮะ
อันนี้คือซีนที่เราพูดถึงบ่อยๆป่ะ
แบบใหม่
แบบใหม่ไม่ปกติซีน
ในสัมภาษณ์ป่ะ
NC มันจะ มันไม่ได้อยู่ซีนสุดท้ายอะนึกออกไหมแล้วมันใช้พลังงานเยอะ
อ่า
เออก็เป็น
เกือบสุดท้ายสุดท้ายคือแต่งงาน
ฮะ
เกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้ายเกือบสุดท้าย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับผมเราก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็รู้สึกอย่างกับเล่นกับหนูเราสบายใจแล้วหนูเก่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็ได้ไป ข้ามฟ้าได้ไปหลายโลมากได้ไปครบทุกภาคส่วนของประเทศหมายถึงว่าตลาดทะเลวัง อะไรเงี้ย feel ได้ไปทุกภาคส่วนแล้วก็
อืม
ลงทุนเยอะ ไม่ได้กำไรกลับมาซึ่งเรื่องนี้ถูกต้องที่สุด ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามครับทุกคนแบบว่าตั้งใจมากแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า นั่งหารูปลงอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ลงรูปไงเราคิดถึง
อ่า
moment เก่าๆหรือตอนถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า ในช่วงนั้นก็ทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ผ่านมาได้ก็รู้สึกดีใจกับตัวเองภูมิใจกับตัวเอง
แต่ก็เป็นซีรีส์ขึ้นหิ้งเลยนะเพราะว่าแบบหลายๆคนก็พูดถึงว่าต้องเป็นซีรีส์ในความทรงจำ
อืม เป็นอ๋อเป็นครับเป็นเลยแหละเพราะว่า
ใช่
มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในตอนนี้ครับแล้วก็คิดว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมายิ่งใหญ่เท่านี้อีกไหม อืมก็จะอยู่ในความทรงจำนี้ไปอีกนานเลยครับแล้วก็จบแล้วคิดถึง มันไม่มีอะไรให้ดูแล้วมันแบบคือยังดูได้แต่ว่าเราดูจบไปแล้วไง
ดูได้ย้อนหลัง ดูอีก
หนูดูจบไปแล้วอ๋อแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูครับดูได้เลยคนที่แบบว่าดองไว้ดูจนจบแล้วตอนนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอจบแล้วนะครับบอกอีกหนึ่งรอบไปดูได้เลยทางiQIYI
อืม
ครับอยู่ย้อนหลังได้ครบ14 EP เลย
ใช่ครับ
แล้วหนูจะมีแบบซีนไหนที่อยากพูดถึงเป็นพิเศษ
ซีนไหนหรอ ขอแต่งงานละกันครับ
อ่าโดนใจพี่นี่แหละ
มันดี <chuckles> ซีนขอแต่งงานมันสวยมากเลยแบบว่ามันเป็นกะ
หรอ อ๋อ
เอ้า
อยากเล่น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 
เออ
<laughs> ช็อตเลย
สวยสวย
ยังไงบ้าง
ที่เขาใหญ่ที่เขาใหญ่
แต่สวยจริงๆ
สวย
สวยจนคนคิดว่าเฮ้ยมันซีนมันในซีรีส์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ผมคือผมขำมันขำซีนจบ ที่ไปยืนหน้า
ทำไมอ่ะ
ระเบียงตรงนั้นอ่ะ จริงๆผมไปถ่ายรูปกันเล่นนะ
อ่า
แล้วเขาอยู่ดีแบบ เหมือนพุ่มกับตากล้องบอกสวยดีอยู่ตั้งกล้องเหมือนถ่ายฟุตอ่ะ ไม่ต้องไปยืนก่อนยืนก่อนเอา แล้วเขาก็ถ่ายไปเลยเอาเป็นซีนจบที่จริงจบมันจะเป็น
อ๋อ
นั่นแหละจุ๊บๆแล้วก็ขึ้นฟ้าอะไรเงี้ย
จุ๊บ
ใช่ ที่จริงจะไม่มีซีนเกาะตรงกำแพงตอนนั้นไปถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กัน
จุ๊บ
ก็กลายเป็น
ก็แต่ว่าเออไม่ได้ความเรียว
มาตั้งกล้องบอกว่าหยุดก่อนขอถ่ายก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็เป็นซีนจบไป
อืม
อ่ะหนูพูดถึงซีนขอแต่งงาน
อ๋อดีครับเป็น อืม แบบ ก็ไม่ได้บ่อยเนาะที่จะได้เล่นซีนแบบนี้
แต่คุกเข่ากันมาสองเรื่องแล้วไหมสองเรื่องแล้วนะคุกเข่า
ใช่เข่าม่วงแล้วครับ
อ๋อใช่อ๋ออืมใช่แต่เรื่องก่อนนิ่งเฮียก็นานแล้ว3 ปีแล้วครับถือว่ามา
อ่า
ย้อนความทรงจำมาคุกอีกรอบหนึ่ง
moment วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีครับเขินดี
พี่อ๊อฟบอกว่าเคมีคู่เรามันทะลุปอดทะลุ
ทะลุปอด
ทะลุปอด
เขาใช้คำว่าทะลุปอด
ไม่น่ารอดหรอกนะ
ทะลุ
<laughs> ทะลุปอดเลยครับ
นึก
เขาบอกว่าคือเหมือน
สงสัยว่าทะลุประหลอดหรือเปล่าหรือว่าทะลุปอด
ทะลุปรอดปรอดปรอด
ทะลุปอดอ่ะ
ทะลุปอดไปเลย
เป็นยังไงบ้างวันนั้นคือแบบทั้งสองหลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันดูเรียวมากมันดูแบบเหมือนนั่งดูเราสองคนเหมือนไม่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ตอนเล่นเราก็ต้องคิดว่าไม่มีกล้องนะฮะ <laughs> เล่นเป็นแบบ character
เป็นยังไง อ่ะ
เป็นพี่รันน้องนินนั่นแหละครับ
เวลาน้องนิน แต่เรื่องมนต์รักฮักอีหลีขอให้หนูคุกเข่า
อืม ไม่โอ้
เฮียเจ็บเข่า
อ่ะก็ยังมีต้องมีซีนขอแต่งงานใช่ไหมจะใครคุกเข่าก็ตาม
คุกเข่าให้หนูคุกละเฮียไม่คุก
อาจจะไม่เจอหนูในเรื่องแล้วก็ได้
อ้าว ไม่มีแล้วครับ <laughs> มี
จะให้หนู เนี่ยนะ
คุกเข่า
ไม่ได้เลยครับลุกไม่ได้เลย
ไม่ฮะถ้าเฮียคุกก่อนแล้วหนูก็คุกตามน่ารักดีออก น่ารักนะลองจินตนาการเป็นผู้กำกับ
นี่เขาจินตนาการไว้แล้วนะนี่เขาแบบ
สมมุตินะ
รอแล้วนะ
เฮียรีบหรอมาถ่ายปีหน้าเลยนะ
ถ้าหนูถ้าเฮียคุกแล้วหนูก็คุกตามไม่เป็นไรตึงขึ้นมา
เออ
กำกับเองแล้วครับเรื่องนี้
เดี๋ยวเรารอดูที่คือเฮียเขา
รีบคือเขาน่าจะอยากถ่ายแล้วแหละ <laughs> ข้าวฟ้าเพิ่งจบ ถ่ายปีหน้าเลยครับรอหน่อย
แต่ถ้าเกิดว่ามีซีนขอแต่งงานนี่คือเป็นหนูคุกเข่าแล้วนะ
อืม ก็ทำได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ทำ
<laughs>
<laughs> ก็ทำได
เดี๋ยวผมกดขาเขาลงฮะ
้ อาจจะจบไม่สวยก็ได้ครับจบสวยมาหลายเรื่องแล้ว
จริงจริงๆนี่ภาวนาทุกเรื่อง
เรื่องหน้าอาจจะเกลียดกันไปเลยแล้วก็แบบไม่ชอบหน้ากันเลย
ใช่เนี่ยคือเราเขาไม่ชอบหน้าในเรื่องเกลียดกันในเรื่องไง
แต่
เออแต่ชีวิตจริงเราโอเค happy มีความสุข
อ่า
มากๆเนาะ
หรอ
ก็ดีกว่าในเรื่องครับผม
อาใช่
อ่ะคอนคู่ <laughs> มันยังไม่น่า
อ๋อไม่มีแล้วครับคอนคู่ไม่น่ามีนะฮะตั้งแต่วินาทีนี้ตัดสินใจ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
มี หน่อย
มีคอนคู่ฮะผม
Crazy
In Love
Crazy in Love ครับผม
Love เป็นยังไงบ้างคะทำไมเป็นคอนเซ็ปต์ เหมือนทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า Crazy แน่นอน
เหมือน เราผ่านมาหลายอย่างก็คิด
อืม
คอนเซปต์แบบมันมาฉบับคู่ด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าอยู่กันมานานอย่างเงี้ยเราก็ มันคือความรักที่แบบว่าบ้าคลั่งเลยอะมาดูว่าใครคลั่งรักกว่ากันจริงๆอย่างที่บอกเวลาเราทำคอนเสิร์ตเรามีหลาย part แหละคุณภาพเนาะมันจะมีหลากหลายความรักมาให้ดูแหละว่าจะมีความรักประเภทไหนบ้างครับผมใช่
อืม แต่ว่าคอนนี้ก็อาจจะได้เห็น ถ้าสำหรับนุนิวเลยนะจะได้เห็นนุนิวในเวอร์ชั่นที่อาจจะโตขึ้น
อ่า
ครับจาก Another Life ครั้งก่อนเพราะว่าคอนเซปต์มันมาแบบแดง crazy ขนาดนี้เราจะมาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยได้ยังไงครับ อาจจะมีแบบน่ารักบ้างอยู่แล้วแต่ว่า
เซ็กซี่แน่นอน
มีอยู่แล้วครับ
ร้อนแรงแน่นอน
บอกเลยว่าร้อนแรงมาก
บอกเลยว่าหนูไม่แผ่วแน่นอน
ใช่อันนี้คือไม่แผ่วแล้วครับ
อันนี้ใส่เต็ม
เต็มเลย
ต้องเห็นอีกเวอร์ชัน
ใช่ครับรอบก่อนๆที่ทุกคนเห็นว่าแซ่บแล้วใครจะรู้ผมอาจจะเก็บไว้อยู่ก็ได้
เอ้ย
แต่ครั้งนี้จะปล่อยออกมาเยอะแค่ไหนก็รอไปดู
นี่ทางนู้นทำท่าหนักใจแล้วนะ
ฮะ
ก็ดีก็เราทำคอนเสิร์ตมาก็เป็นตัวเองสนุกสนานกันอยู่แล้ว
ใช
หนูก็ต้องเต็มที่เป็นอะไรก็อยากนำเสนอโชว์อะไรก็โชว์เลย
่
แซบได้
ใช่แต่กระดูกผมไม่ค่อยไหวแล้วฮะผมก็อาจจะเต็มที่นะแต่แบบอาจจะแผ่วๆในเรื่องเต้นหรือเปล่า
มาดู
แต่ครั้งที่แล้วก็ใหญ่เล่นใหญ่มากนะเฮียมีความเล่นใหญ่มาคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วใช่
ฮะ ผมอะฮะ
ครั้งนี้นี่คือนุนิวเขากะแซบ แซบเลย
ผมก็จะพยายามไปใกล้เคียงความแซ่บเขามากที่สุดแต่ผมคิดว่าอันนี้คิดจริงๆเลยนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้กวนก็คือคิดว่าไม่น่าจะถึงเขา
ความแซบ
ทำไมอ่ะ
ความแซ่บ
อ่า
เฮียก็แซบอยู่แล้วปกติอ่ะ
ฮะ ไม่แซ่บ สู้หนูไม่ได้ละ เขาแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทัวร์คอนเสิร์ต
หนูโตแล้วไง
มาแบบโชกโชนไง
หนูโตแล
เออ้
วใช
นี่ห่นูย้ำหลายรอบแล้วนะว่าโตแล้วได้เตรียมคือปีนี้กะแซบแน่นอน
รอดูเลยผมว่า มันต้องหาอะไรใหม่ๆก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า
อืม
อยากจะโชว์อะไรทุกคนเสนอได้
แล้วถ้าเฮียแซบขึ้นมา
เฮียบอกอืม เฮียแซบมานานแล้วอะสิ
ก็คือกลัวเพราะว่าดีกรีเขาจะยิ่งขึ้นไปอีกไงพอหนูแซบแล้วเฮียก็จะยิ่งแซบ
อ๋อ
เออไม่เหลืออะไรจะโชว์แล้วฮะตอนนี้เราก็ปิดให้หมดเลยแล้วกัน
<laughs> เฮียโชว์ไปเยอะแล้วตอนนี้แหละถึงตาผมแล้ว
เอาแล้ว
อืม
ใช่ คือถ้าไม่เฮียไม่เห็นหนูแซบในคอนเสิร์ตนะเดี๋ยวไปเห็นในดีว่าราวีอยู่ดี <laughs> ในหนัง
เออ
อืม
พอมองออกแล้วพอมองออก
ก็เดี๋ยวเราใกล้กดบัตรแล้ว
ใช่ครับใกล้กด
ใช่ วันที่ 6 กันยาเป็นเดือนของคนหน้าตาดีนิสัยดีเป็นเดือนของคนหล่อ
ใช่ใช่แน่นอนที่สุด
ใช่
พี่นักข่าวเมื่อกี้หนึ่งคนทำหน้าอย่างนี้ขณะที่เราพูดใหม่เป็นเรื่องของคนหน้าตาดี
ใครที่เกิดเดือนกันยาเขาจะหน้าตาดีนิสัยดีแล้วก็แบบว่า
เออ
ไม่อย่างนี้เลย
เป็นสาย เปย์
เออเออ
มีแต่ความสุขเจอแต่คนดี
อันนี้คือจุลายเอาไม่ใช่จุลายกรกฎาแต่กันยา
ๆใช่
กันยา
อันนี้กันยาแน่นอน
กันยา ใช่10 กันยาครับผมเอาไม่ใช่6 กันยากดบาท
หกสิบ
อันนี้จะเข้าวันเกิดตัวเองตลอดอ่ะ
อยากคิวด้วยอ่ะ <laughs> 10 กันยา
10 กันยาเลยเหรอเออ
วันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่6 กันยานี้กดบัตรคอนเสิร์ตซี-นุนิวครับ
ใช่
วันอะไรก็ไม่รู้แต่อย่าไปเห็นว่าแอบแบบว่าเตรียมของขวัญนะ
เดี๋ยวต้องเตรียมแล้วเนี่ยไม่รู้ก็จะซื้ออะไร
ไม่ต้องเอาของมาให้
ฮะเอาอะไรอ่ะ
เงิน
ไม่มี
ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้
ไม่มี
เอาเฮียเขาเตรียมของแต่ตอนนี้แล้วนะต้องมีเวลาเตรียมตัวแล้วนะ
พูดเล่นเขาจะให้อะไรก็ให้แหละเอาจริงไม่เป็นไรหรอก
ต้องคิด ไม่ให้
ที่ขอเงินก็พูดเล่นๆ
พูดจริงครับ ของเงินอ่ะพูดจริง
อ่า
ใครว่าหนูขอเงินหน่อย50,000แล้วหนูให้มาเฮียจะรับเหรอ
ถ้าให้อ่ะ
ก็โอนคืน
เออสองเท่านะต้องสองเท่า
อย่างที่เราเคยทำ เวลาหนูอยากได้เงินเนี่ยผมกดโอนเลย200,000
เออ
รีบปัดใหญ่รู้ไหมฮะ ขี้เกียจโอนกลับ
<laughs>
พอเขาต้องโอนกลับขี้เกียจเข้าแอปแล้วโอนกลับ
ก็ไม่ต้องโอนกลับแล้วหนูเพราะเฮียเขาบอกแล้วเขาสายเปย์
ตามนั้นแหละครับ
ถ้าที่หลังถ้าโอนมาก็คือไม่โอนกลับแล้ว
หนูไม่กล้ารับเงินเฮียโดยไม่มีเหตุผลหรอก
ก็ถ้าเฮียอยากให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้
อยากให้
อ่ะขอท่าน้อมรับ น้อมรับเลย
เพราะถ้าเฮียให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้เงินทั้งบัญชี
อันนี้คือน้อมรับ
เงินทั้งบัญชีของเฮียถ้าโอนมาก็เอามาเลยไม่โอนคืนด้วย
เพราะคนเกิดกันยาเขาสายเปย์อยู่แล้วเขาบอก
ใช่คนที่เกิด10 กันยา
ตอนนี้เฮียไม่มีเงินแล้วหนูจริง
มี
หนูยังไม่รู้
เขาเป็นถึง CEO แบรนด์ซูเปอร์ซันจะไม่มีเงินได้ยังไง
ยังไม่ได้บอกหนูเหมือนกัน เฮียจะบอกว่าเฮียย้ายที่อยู่แล้ว ได้ที่อยู่ใหม่ละ
ฮะ ย้ายแล้วเหรอ
แพงเท่านั้นน่ะที่เท่าที่บอก ไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ โอเคเฮียจนแล้วครับ
ส่วนอะไรครับผม
ก็ย้ายไปอยู่บัญชีหนูแทน
ก็ดีนะไม่เสียตังค์ ไม่เราขยับขยายเราอยาก ทำแบรนด์ให้มันดังมากขึ้น
อ่า
เราเลย เช่าออฟฟิศไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเตรียมเปิดออฟฟิศเลย
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว เช่าออฟฟิศแต่ขาดคนทำงาน สนใจสมัครติดต่อได้ในไม่ช้าอาจจะ หาพนักงานแบบป่าวประกาศ
อ่า
นี่แหละหนูว่าเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆอ่ะมาหมดเลยเนี่ยตรงนี้เฮียได้พนักงานเยอะเลยแหละ
<laughs> เออประกาศเปิดรับเมื่อไหร่คะ เปิดรับเมื่อไหร่คะ
อะไรฮะ
เปิดรับเมื่อไหร่เปิดรับเมื่อไหร่
โอ้ยังคิดอยู่เหมือนกันฮะเราต้องแบบว่า push up
เราก็เติบโตยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้
จริงๆตอนนี้แบบว่า ซีเรียสเรื่องธุรกิจกับสุขภาพมาก
<laughs> อืม
ครับผม
เป็นแผนของปีนี้แล้วว่าคือแบบเดี๋ยวก็กำลังจะแบบขยายกิจการยิ่งใหญ่
จริงๆจริงๆผมกดดันตัวเอง เพราะว่าเซ็นสัญญา2 ปีถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรคืบหน้าหรือว่าไม่มีผลดีต่อแบรนด์หรือเราไม่ได้ลงไปเต็มที่อ่ะเราจะพยายามลงไปเต็มที่ให้มากที่สุดเราก็จะให้เวลาตัวเองเหมือน challenge ตัวเองไปด้วย
เฮียแบบช่วงนี้ทำแบรนด์เยอะมากเลยครับตั้งใจมากคิดอะไรใหม่หมดเลย
ใช่ หนูมาเป็นแบบให้เฮียไหม
หืม
ค่าตัว
ก็จ้างได้
วาเลนไทน์จองเลยอ่ะ
อ่าโอ้โห
ว่าโหไกลไปไหมเนี่ย ครึ่งปีเลยเหรอ
ไม่หรอกปีนี้หนูเหนื่อยไงคอนเสิร์ตอีก
ไม่มีแบบว่าวัน คริสต์มาสวันแบบว่า พอมีคอลเลกชัน วันพระไหม คอลเลกชันวันวิสาขะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาจองทุกเทศกาลนะ
อ่า
ใช่วัน
ซุปเปอร์ซัน
แล้วทำไมต้องเป็นวันนั้นน่ะ
วิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหะอะไรเงี้ย ได้เลยหนูเป็นได้สีส้มถูกไหม
ตามธีมวันนี้ สีส้ม
ใช่ไม่รู้มีไหมแต่เฮียเก็บไปคิดด้วย
เออเดี๋ยวรอ celebrate
ไม่มี <laughs> ทำบุญฮะทำบุญ
เออ
วันพระก็ทำบุญเนาะ
<laughs>
<laughs> คิดอยู่มาเนี่ยว่าเสื้อส้มมาแล้วหน้ามาละ
อ่ะ อ่าฮะอ่ะเรื่องเงินตาคลีเรื่องนี้เขาบอกว่าเพลงไม่มี8เพลงเลยภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ อ๋อใช่ครับเป็นภาพยนตร์ที่เพลงเยอะมากเพราะว่าแบบ แก๊งตาคีก็คือมีเพลงแก๊งแล้วแล้วแก๊งมี 3คนก็จะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนไปอีกครับก็เท่ากับว่าเนี่ย4แล้วแล้วก็จะมีเพลงของคนนู้นคนนี้มีเพลงรวมอันนั้นนะรวมกัน8เพลงเลยก็คือเป็นหนังที่
อืม
แบบได้ร้องได้เต้นเยอะเลยครับแล้วแต่ละเพลงแบบมีทั้งเพลงฟังสบายฟังเพราะกับเพลงแบบตาคลี แล้วก็มีเพลงแบบ
เออ
เต้นๆก็มีเหมือนกันครับ
เขาบอกว่าหนูใส่สุดพลังมากเรื่องนี้
สุดเลยครับเห็นสัมภาษณ์พี่เติ้ลพี่แจ็คกี้แล้วพี่เดียวด้วยครับ
คน แหละเฮียก็สงสัยว่า
ฮะ
เหมือนพี่แจ็คกี้บอกว่าหนูลอย
เออหนูรอ
ก็มีรอยบ้าง <laughs> ไม่ช่วง
หรือว่าพี่แจ็คกี้มาล่าครับ
ไม่ช่วงนั้นแบบว่าถ่ายหนังแล้วก็ถ่ายข้ามฟ้าแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยไงก็อาจ
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อย ชาร์จพลัง
จะมีหลุดไปบ้าง <laughs> ตลกมาก
ชาร์จพลังแล้วฟังพี่แจ็คกี้เล่าละ
ตลกมาก
อ๋อภาพหนูลอยขึ้นมาในหัว
ลอยนั่งเหม่อ
ตอนช่วงข้ามฟ้าไง
อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบ
เห็นด้วยใช่ไหมตอนแรกงานเยอะ
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่า
ชาร์จจูนพลัง
ใช่อาจจะเป็นก็คือช่วงพักเราก็ลอยของเราไปนั่นแหละครับแต่ว่าพอเราเข้าซีนปุ๊บเราก็ใส่เต็มที่
อ่าต้องรอดูเลยเรื่องนี้ต้องสนุกมาก
ใช่ ต้องรอดูเลยครับแต่ตอนนี้ตาคลีเขาล้านวิวกว่าแล้วนะครับเร็วมากเลยเพิ่งปล่อยไม่กี่วันเองครับน่าจะชอบทุกคนน่าจะชอบแบบนี้ตรงนี้ก็คือเด้งโฮไม่หยุดเลย
เด้งโฮกเลยนะ
comedy แน่นอนตลกแน่นอน
เมื่อวานก็ไปเด้งมาที่งานแต่ง ครับก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไปเด้งด้วย
อ่าเดี๋ยวไปรอ
พี่ๆสอนหนุนมาเต็ม
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวฝากให้แฟนๆติดตามเลยค่ะทั้งแบบคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ CEO ซุปเปอร์ซันกำลังขยับขยายด้วยแล้วก็ตาคีของหนูด้วย
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต ซี-นุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับที่จะจัดในวันที่
ครับผม
25 ตุลาคมนี้นะครับก็จะเริ่มกดบัตรวันที่ 6 กันยาก็คืออีก 1 เดือนนะครับ จะจัดที่ Impact เมืองทองธานีก็หวังว่าทุกคนจะมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งที่ 2 ด้วยก็จะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบเราตั้งใจจะทำโชว์แล้วก็ตามคอนเซปต์
อืม
Crazy in Love จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ที่หนูกับเฮียยังไม่เคยทำแน่นอน
ซึ่งรู้ไหมว่าคืออะไรยังครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตาม <laughs> นะครับเพราะว่าเราใส่สุด production ใส่เต็มอยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผมรับรองว่าสนุกสุดมันแน่นอนไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
อืม
พูดจะรู้สึกกดดันตัวเองไม่พูดดีกว่า สนุกแน่นอนครับเต็มที่ฝาก กดบัตรด้วยวันที่6 กันยายนนะครับผม
อืม ครับ แค่นี้เหรอ
ฝากอะไร
ฝากดีว่าราวีด้วยครับ on วันที่10ธันวาคมนี้ใช่แล้วเรามาเด้งโพกแล้วก็
10 ธันวาคมนี้
เป็นนุนิวอีกแบบหนึ่ง
เอาสรุปเป็นหนูใช่ไหมที่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่เป็นนุนิวอีกแบบหนึ่งที่อยากเห็นทุกคนบอกว่าเลิศ
เออ
มาแบบ
พี่ๆก็เอาเลยหนูเอาเลย
พี่ๆ ก็อยู่กับพี่กระเทยขนาดนั้นน่ะโอ้โหก็ต้องสู้
ยุ เราต้องสู้กับ
ใช่พี่ๆแก๊งพี่กระเทยอ่ะอยู่กองก็โดนแกล้ง เราไม่สู้
ตามทันเราต้องตามทัน
เราก็จะเป็นเด็กน้อยที่โดนแกล้งเพราะฉะนั้นนี่แหละครับนุนิวโตแล้วจากเรื่องนี้นี่แหละ
เรื่องนี้สู้
จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแน่นอนอืม
ครับผมก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าด้วยนะครับผมซูเปอร์ซันนะครับใน ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้ายังไงก็ฝากด้วยซึ่งตั้งใจทำมากๆเลยครับก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จากทางซูเปอร์ซันเพราะ rebrand มาซึ่งจะเป็นความที่ผมชอบทุกอย่างเลยถ้าไม่แบบว่า product ไหนไม่อ่อยวะ <laughs> ไม่ปล่อยไปเนี่ย ก็ไม่ชอบก็ไม่ให้ปล่อยไป ก็ฝากด้วยครับผมรับรองว่า ปีหน้าได้เห็นหลายๆอย่างแน่จากการวางแผนที่เป็นจินตนาการอยู่แต่เราจะทำให้มันเป็นจริงได้เพราะเราเชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำได้เราก็จะทำได้
จบได้สวย
เออขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปก่อนนะ